สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Time Wheel Tale นะคะ หัวข้อ pickacard ในวันนี้นะคะ ก็คือเขาคนนั้นรู้สึกกับคุณยังไงในตอนนี้ คนคนนั้นที่คุณถามถึงนะคะ อาจจะเป็นคนที่ไม่ได้คุยกันแล้วนะคะ คนที่เคยคบกัน เป็นแฟนเก่าเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าถ้าหากเป็นคนที่คนคุยหรือว่าเป็นคนที่เป็นคู่คบกันแล้วค่ะ ก็ยังไม่แนะนำให้ดู pickacard นี้นะคะ ตอนนี้นะคะ ตรงหน้าเพื่อนๆเนี่ยก็จะมีตัวเลือก2ตัวเลือกนะคะ ตัวเลือกแรกคือ The Hangman นะคะ ทางนี้ แล้วก็ตัวเลือกที่2นะคะ คือ7ถ้วยนะคะ ทางนี้ ตัวเลือกทั้ง2ตัวเลือกนะคะ ไม่มีผลกับการทำนายนะคะ ให้เลือกแค่หน้าไพ่ที่ดึงดูดคุณเท่านั้น ตอนนี้นะคะ ก็ให้นึกถึงคนที่คุณอยากถามถึงเข้าไว้ค่ะ แล้วก็ทำจิตให้เป็นสมาธินะคะ อาจจะลองหลับตาดูก่อนนะคะ แล้วก็พอลืมตาขึ้นมาเนี่ย ภาพใบไหนที่ดึงดูดคุณมากที่สุด ก็เลือกใบนั้นได้เลยค่ะ ถ้าหากเลือกกันได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังคำทำนายกันเลยค่ะ โอเคค่ะ คนกองที่1นะคะ เรามาดูกันว่าเขารู้สึกกับคุณยังไงในตอนนี้ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวจะมาเปิด พลังงานของคุณ พลังงานของคุณทั้งสองคนก่อนนะคะ ใบแรกนะคะ The Hierophant แล้วก็7ถ้วยนะคะ จากนั้นราชินีถือเหรียญ ใต้สำรับเป็น3ดาบนะคะ ไพ่ขึ้นมาก็บ่งบอกนะคะว่ามันมีเรื่องที่น่าเศร้าเกิดขึ้นนะคะ มีเรื่อง ที่ ทำให้รู้สึกเจ็บปวด รู้สึกแบบผิดหวัง เดี๋ยวแม่หมอขอวางให้มัน วางตรงนี้แล้วกันนะคะ สำหรับคนกองนี้นะคะ พลังงานของคุณสองคนเนี่ย จริงๆแล้วอ่ะ เกือบถึงขั้นที่จะได้ตกลงปลงใจนะคะ เกือบถึงขั้นที่จะมีคอมมิตเมนต์ มีการผูกมัดกันเกิดขึ้น แต่ว่ามันมีปัจจัยอะไรบางอย่างนะคะ เกี่ยวกับ ทัศนคติที่ไม่ตรงกัน จังหวะเวลาที่มันอาจจะยังไม่ใช่นะคะ เป้าหมายของแต่ละคน เป้าหมายของชีวิตแต่ละคนเนี่ย เหมือนยังไม่ เหมือนมันยังสวนทางกันอยู่อะค่ะ บางทีคุณอาจจะคาดหวังว่ามันจะเป็นแบบนี้ แต่ว่าอีกฝ่ายคาดหวังว่า มันจะเป็นแบบนี้ ทำให้จุดสำคัญจุดหนึ่งอะที่มันไม่สามารถที่จะ ทำความเข้าใจกันได้ แล้วก็ไม่สามารถที่จะปรับให้เข้ากันได้นะคะ ก็เลยจำใจต้องแยกจากกัน แม่หมอสัมผัสได้ถึงความรู้สึกของคุณนะคะ ที่ยังมีความคิดถึง ยังมีความแบบจินตนาการถึงภาพของพวกคุณสองคนอยู่ จินตนาการว่าถ้าหากได้คบกันอย่างจริงจังเนี่ย มันก็คงจะดีนะคะ เพราะจริงๆแล้วคุณไม่ได้คาดหวังว่าชีวิตคู่มันจะต้องสมบูรณ์แบบอะไรขนาดนั้น แต่แค่มันมีเรื่องอะไรบางอย่างนะคะ ที่ทำให้ทั้งสองคนไม่สามารถไปด้วยกันได้ แต่คุณก็คิดมาเสมอว่าถ้าหากมันไม่มีเรื่องนั้นเข้ามาเกี่ยวข้องอะค่ะ คุณทั้งสองคนก็คงจะแบบชิลๆสบายๆ เป็นคู่รักที่เข้ากันได้ดี เป็นคู่รักที่แบบใช้ชีวิตแบบง่ายๆ แบบมีไลฟ์สไตล์ที่แบบว่าไปด้วยกันได้อะไรประมาณนี้ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าตอนนี้เขารู้สึกกับคุณยังไง ตอนนี้นะคะ คนคนนั้นเขารู้สึกกับคุณยังไง ตอนนี้คนคนนั้นเขารู้สึกกับคุณยังไงนะคะ คนกองที่หนึ่ง สี่เหรียญ หกถ้วยนะคะ แล้วก็ The World ว้าว มีความคิดถึงอยู่นะ เขามีความคิดถึงคุณอยู่ ใต้สำรับเป็น The Fool นะคะ เขายังมีความอาลัยอาวรณ์กับคุณอยู่นะคะ เขาไม่สามารถที่จะลืมคุณได้ เขาเก็บซ่อนความรู้สึกที่มีต่อคุณเนี่ย เอาไว้ส่วนลึกในใจ เหมือนเก็บคุณเอาไว้อย่างดีอะค่ะ แบบว่าเรื่องที่เคยเกิดขึ้นระหว่างคุณสองคน อะไรต่างๆที่เคยผ่านกันมา เขาไม่เคยลืมเลยนะคะ เขากลัวที่จะต้องเสียคุณไปแบบเสียไปจริงๆอะไรเงี้ย คือในพลังงานที่ไพ่ขึ้นมาเนี่ย มันมีความคิดถึงนะคะ มันมีความอยากเริ่มต้นใหม่ มันมีความแบบโหยหาอะไรบางอย่างจากคุณ จากความสัมพันธ์ แล้วก็หกถ้วยก็ขึ้นมานะคะ ก็คือมันคือความคิดถึงแบบชัดเจนเลย อยากที่จะเจอกันอีกครั้ง อยากที่จะพูดคุยนะคะ กลับมาคบกันใหม่ เพราะว่า The Fool เนี่ยเป็นไพ่ใต้สำรับด้วย The Fool นะคะ ในเรื่องของความรักมันเป็นพลังงานของการลองเสี่ยงที่จะเริ่มต้นอีกครั้งหนึ่ง ลองเปิดใจอีกครั้งหนึ่ง ลองทำตามหัวใจตัวเอง ซึ่งใน ความรู้สึกของคนคนนั้นนะคะ เขาอยากที่จะเปิดใจกับคุณอีกรอบหนึ่ง อยากที่จะแบบทักไปหาคุณนะคะ แต่เขายังมีความกลัวอยู่นะ เขายังมีความเก้ๆกังๆแบบ ไม่กล้า เขาไม่กล้าจะหยิบความรู้สึกนั้นออกมาจากตู้ดูจากภาพใบนี้นะคะ เขาไม่กล้าเปิดเผยความรู้สึกนั้น เขาก็มีความกลัวว่าบางทีคุณอาจจะไม่ได้ชอบแล้ว บางทีคุณอาจจะมีแฟน มีตัวจริงอยู่แล้วนะคะ แล้วมันก็มีจุดหนึ่งที่เขาก็รู้สึกว่าบางทีมันอาจจะดีแล้วที่เป็นอย่างนี้ แค่คิดถึงกันแบบนี้มันก็อาจจะเป็นสิ่งที่ดีแล้วหรือเปล่านะ ก็มีความคิดแบบนี้อยู่ด้วย ทีนี้ The World นะคะ The World ขึ้นมาก็ เหมือนมันชัดเจนอะว่าสิ่งที่คุณกับเขาได้ผ่านกันมา ความทรงจำต่างๆนะคะ มันเติมเต็ม มันเหมือนกับว่าเขาไม่สามารถที่จะเจอใครแบบนี้ได้อีกแล้ว คุณเป็นคนเดียวที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาได้ เติบโต เขาได้แบบได้มีความรักในแบบที่ไม่เคยมีมาก่อน ได้รู้สึก แบบที่ไม่เคยรู้สึกกับใครมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือถ้ามีโอกาสนะคะ มีโอกาสบางอย่างที่ทำให้คุณกับเขาได้กลับมาคุยกันอีกรอบเนี่ย ก็มองว่ามีโอกาสเริ่มต้นใหม่สูงมากนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับตัวคุณด้วยว่า คุณเลือกที่จะกลับไปไหม อะไรประมาณนี้นะคะ ถ้าหากคุณเลือกที่จะ move on แม่หมอก็มองว่ามันก็ไม่ได้ส่งผลเสียต่อใครนะคะ เพราะว่าเขาเองก็ไม่ได้ รู้สึกว่าการที่ไม่ได้คบกับคุณเนี่ย มันจะทำให้เขาแบบ อยู่ไม่ได้หรืออะไร เขาแค่รู้สึกว่า อย่างน้อยคุณก็เป็นความทรงจำดีๆของเขานะคะ เป็นความทรงจำที่ดีมากด้วย แล้วก็เป็นไปได้นะคะที่เขาจะแอบมองคุณผ่านโซเชียล แอบส่องอะไรเงี้ย อยากรู้ความเป็นไปของคุณนะคะ ซึ่งมันก็ทำให้เขาแบบไม่สามารถลืมคุณได้สักที โอเคค่ะ และนี่ก็เป็นคำทำนายของคุณนะคะ คนกองที่1 ก็ถ้าหากชอบคลิปนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ คนกองที่2ก่อนอื่นนะคะ เราจะมา เปิดพลังงานของ คุณทั้งสองคนนะคะ เพื่อดูว่าพลังงานที่ตัวคุณนะคะ มีต่อ คนคนนั้นเนี่ย เป็นยังไง The High Priestess Judgment เจ็ดถ้วย เจ็ดถ้วยเหมือนกองแรกเลยนะคะ ขึ้นมาเหมือนกันในส่วนของ เปิดพลังงานนะคะ ได้สำรับเป็น King of Wands สำหรับคนกองนี้นะคะ มีพลังงานบางอย่างนะคะ ที่บ่งบอกถึง การต้องปกปิด ซ่อนเร้นความสัมพันธ์นี้ เหมือนความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ย มันเป็นความสัมพันธ์ที่ ซับซ้อนพอสมควรนะคะ แต่มันมีความรักที่ร้อนแรงอยู่นะ แบบไฟลุกพรึบเลยนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์ของพวกคุณนะคะ มันบางทีมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับคุณแค่สองคน บางทีมันขึ้นอยู่กับคนหลายคนนะคะ อาจจะเป็น ทางฝั่งเขา หรือจะเป็นคนฝั่งเราอะไรอย่างนี้ก็ได้ เป็นเรื่องของครอบครัวเข้ามาเกี่ยวข้องก็ได้ อะไรประมาณนั้นนะคะ ทำให้ บางสิ่งบางอย่างมันไม่สามารถ เป็นไปได้อย่างที่ต้องการ นะคะ เป็นปัจจัยที่ไม่สามารถควบคุมได้ มันมีเหตุปัจจัยที่คุณทั้งสองคนเนี่ยไม่สามารถควบคุมได้เกิดขึ้นในความสัมพันธ์ของพวกคุณ ดังนั้นสิ่งที่มันจำเป็นต้องเกิดมันจึงต้องเกิด ซึ่งทั้งคุณและเขานะคะ ก็ไม่สามารถที่จะต้านทานได้ และมองว่าความรู้สึกที่คุณมีต่อเขาในตอนนี้ค่ะ มันก็คือความคิดถึงนะคะ การจินตนาการถึงสิ่งที่ มันน่าจะเป็นไปได้ เรียกว่าคิดถึงแบบคิดถึงมากอะไรอย่างนี้เลยนะคะ เพราะว่าคุณเลือก7ถ้วยด้วยนะ แล้ว7ถ้วยก็ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง เรียกว่าความคิดถึงของคุณที่มีต่อคนคนนั้นเนี่ยมันคูณ2เลยนะคะ แล้วคุณก็คาดหวังถึงความเป็นไปได้ในอนาคตว่าในอนาคตเนี่ย คุณกับเขาอาจจะเป็นไปได้ อาจจะ ได้กลับมาคบกัน อาจจะได้แบบ เจอกันอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอเคค่ะ นี่ก็คือพลังงานของพวกคุณสองคนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า เขารู้สึกกับคุณยังไงในตอนนี้ ขออภัยนะคะ พอดีไมค์แบตหมดนะคะ ก็เสียงอาจจะ มีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยนะคะ โอเคมาดูใบแรกกันนะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณในตอนนี้ 8 ดาบนะคะ 9 เหรียญ Page of Cups นะคะ เด็กถือถ้วย เด็กถ้วย ใต้สำรับเป็น 1 ไม้เท้านะคะ สิ่งที่เขารู้สึกกับคุณในตอนนี้นะคะ มันเหมือนกับว่า เขาเนี่ย ก็ครุ่นคิดถึงความสัมพันธ์ กับคุณ แต่ว่าเขาไม่สามารถหาทางออกได้ ไม่สามารถที่จะหาวิธีแก้ให้กับความสัมพันธ์นี้ได้นะคะ มันเลยกลายเป็นว่าก็ปล่อยให้ปัญหานั้นน่ะมันคงอยู่ต่อไป แล้วก็ ให้มันเลยตามเลยไปแล้วกัน ในเมื่อมันเกิดขึ้นแล้ว ในเมื่อมันจบแล้ว ก็ไม่รู้ว่าจะ แก้ปัญหาไปทำไมอะไรเงี้ย ก็ปล่อยมันไปแล้วกัน อะไรประมาณเนี้ยค่ะ แต่ถามว่าลึกๆเขา ยังรู้สึกแบบคิดถึงคุณบ้างไหมอะไรเงี้ย เขาก็ยังคิดถึงนะคะ เขายังคิดถึงตัวเองตอนที่เขาอยู่กับคุณน่ะ คิดถึง ความรู้สึกนั้นนะคะ ตอนที่เขาได้รับตอนอยู่กับคุณ คิดถึงไฟอันร้อนแรงนะคะ ที่เคยเกิดขึ้นกับคุณ คุณอาจสังเกตได้ว่าเขาได้1ไม้เท้านะคะ เป็นธาตุไฟเหมือนกัน แล้วก็ก่อนหน้านี้นะคะ พลังงานใต้สำรับก็เป็นคิงถือไม้เท้านะคะ เพราะฉะนั้นมันเหมือนมันมีความร้อนแรงอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์ของพวกคุณเมื่อก่อนหน้านี้นะคะ ในอดีตนะคะ ซึ่ง สิ่งเหล่านี้มันเลยกลายเป็นเหมือนบางครั้งก็คอยตามหลอกหลอนนะว่าแบบภาพของคุณแวบเข้ามาในหัวอีกแล้วอะไรเงี้ย คือคุณทั้งสองคนนะต่างคนก็ต่างแบบตามหลอกหลอนกันและกันอะไรเงี้ยค่ะ มันเหมือนกับว่าไม่มีใครสามารถที่จะ สลัดใครทิ้งไปได้แบบ โดย ปลิดทิ้งสักทีนะคะ ซึ่งตอนนี้เขาก็ทำได้แค่ใช้ชีวิตของตัวเองต่อไปนะคะ ใช้ชีวิตในแบบที่มันต้องเป็น แล้วก็ดูเหมือนว่าเรื่องของคุณเนี่ยชอบแวบเข้ามาในหัวบ่อยๆด้วยนะคะ ทำให้เขาต้องหาอะไรทำเพื่อที่จะแบบ เบี่ยงเบนความสนใจออกไปนะคะ ทำให้ลืมคุณได้สักพักหนึ่ง ทำให้แบบหลุดจากสภาวะนี้นะคะ สภาวะที่แบบว่า ปัญหามันยังไม่ถูกแก้ไข พอมันกลับมานึกถึงเนี่ย มันก็จะสังกะตาย มันก็จะแบบว่า มันเหมือน มันคาอยู่ตรงนั้นนะคะ แล้วมันก็จบแบบนั้น มันจบแบบไม่สวย มันจบแบบคาราคาซังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งถามว่ามีโอกาสไหมนะคะ ที่คุณกับเขาเนี่ยอาจจะได้กลับมาเริ่มต้นกันใหม่ มองว่า ยังยากอยู่นะคะ ในสถานการณ์นี้ ยังมีความแบบ มันไม่เชิงว่าแบบอยากกลับมาคบกันอะ แต่มันเป็นเชิงว่าปัญหามันจบไม่สวย คือมันไม่ได้รับการแก้ไข มันไม่ได้แบบ เคลียร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเลยเป็นความไม่ชัดเจน ในเรื่องราวที่มันเกิดขึ้น ก็ มองว่าเวลานะคะ เวลาอาจจะช่วยได้ในเรื่องของคุณสองคน แม่หมอมองว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะคะ เป็นเหมือนเทียน เป็นเหมือนกองไฟที่ถ้าหาก เวลามันผ่านไปนานๆแล้วอะค่ะ มันก็ย่อมค่อยๆมอดดับลง แต่ก็อยู่ที่ว่าเทียนแท่งนั้นที่คุณทั้งสองคนน่ะ จุดร่วมกันนะคะ มันเยอะแค่ไหน มันยาวแค่ไหน ไส้เทียนยาวแค่ไหนนะคะ สักวันหนึ่งมันก็ต้องมอดดับ สักวันหนึ่ง ความรู้สึก ความคาใจหรือความแบบครุ่นคิด คิดมาก ที่มีอยู่ มันก็จะค่อยๆจางไปนะคะ ประมาณนี้นะคะ คำทำนายของคนกองที่2ก็ถ้าหากชอบคลิปนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ